สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ วันนี้ค่ะ อุ๋ยก็จะพามาทำเต้าหู้ทอดน้ำปลากันค่ะแต่ทานเป็นกับแกล้มหรือกับข้าวก็เลิศค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกันก่อนเลยค่ะ ก็จะมีเต้าหู้ไข่นะ วันนี้อุ๋ยใช้เต้าหู้ไข่ทั้งหมด 7 หลอดค่ะ แล้วก็จะมีเครื่องนี่เลยค่ะ มะม่วง แครอท พริกแดงจินดา หอมแดง มะนาว ครึ่งช่าย และถั่วทอดค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ให้นำเต้าหู้ค่ะ หั่นครึ่งเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ให้เราโรยด้วยแป้งสาลีค่ะ ให้ทั่วค่ะ ให้เราเทน้ำมันสำหรับทอดเลยค่ะ หลังจากน้ำมันร้อนแล้วให้เราใส่เต้าหู้ลงทอดเลยค่ะ นี่ค่ะ เมื่อเหลืองแล้วนะ ให้เรากลับข้างเลยค่ะ นี่ค่ะ หลังจากเราทอดจนเหลืองแล้วนะ ให้เราตักขึ้นเลยค่ะ ตั้งกระทะเลยค่ะ แล้วใส่น้ำปลาลงไป 5 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลค่ะ 8 ช้อนค่ะ แล้วเราเคี่ยวค่ะ ให้น้ำตาลทรายละลายค่ะ นี่ค่ะ แล้วให้เราบีบมะนาวใส่ลงไป 1 ซี่ค่ะ แล้วปิดแก๊สเลยค่ะ เราจะได้ซอสน้ำปลาแบบนี้แล้วค่ะ จัดจานกันค่ะ นี่เลยค่ะ อุ๋ยก็จะขูดส่วนของมะม่วงค่ะ แครอทค่ะ ถั่วทอดค่ะ หลังจากที่เราจัดจานเรียบร้อยแล้ว ซอสน้ำปลาของเราก็เย็นแล้วค่ะ ขามราดเลย เราจะราดครึ่งหนึ่ง ส่วนอีกครึ่งหนึ่งเราจะมาทำน้ำจิ้มนะคะ ใส่น้ำมะนาวลงไปเลยค่ะ แล้วคนนะค่อยๆใส่ค่อยๆเติมค่ะ ให้มีรสชาติออกเปรี้ยวค่ะ เปรี้ยวอมหวาน ให้เราชิมรสได้เลยค่ะ ขาดเปรี้ยวเติมมะนาวเลยค่ะ หลังจากที่เราใส่มะนาวเนาะจนน้ำจิ้มของเรามีรสชาติออกเปรี้ยวแล้วค่ะ ให้เราปั่นพริกใส่ลงไปเลยค่ะ พริกแดงจินดานะ ความเผ็ดตามชอบเลยค่ะ สำหรับเมนูเต้าหู้ทอดน้ำปลา ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ